วันนี้เรามาดูรถนะคะ รถที่เหมาะใช้ในครอบครัวใหญ่ ๆ นะคะ เป็นของฮุนไดตัวนี้นะคะจะเป็นรถปี 17 ตกแต่งเพิ่มก็จะเป็นเบาะนะคะ เบาะ VIP ที่เขาติดตั้งมาเพิ่มตัวนี้นะคะ ปรับได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ รถที่เหมาะใช้ในครอบครัวใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือจะเป็นตัวรถนะคะ เป็นของฮุนไดตัวนี้นะคะจะเป็นรถปี 17 แต่ว่าตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวรถจริงๆ จะเป็นตัว 11 ที่นั่ง แล้วเขาแต่งเป็นเบาะ V นั่งสบายขึ้นนะคะ ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกัน ตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Deluxe นะคะ รุ่น Deluxe ที่มีกล้องหน้าแล้ว ตัวนี้จะมีกล้องหน้าแล้วก็เป็นกระจังตั้งนะคะ ที่เป็นประตูไฟฟ้าที่ติดตั้งมาจากศูนย์ ตัวรถนะคะ ตัวหน้ารถนี่ก็ตัวรายละเอียดนะคะ จะเป็นกระจังตั้งแล้วก็ไฟนะคะ ยังเป็นไฟหลอดอยู่ แล้วก็ไฟตัดหมอกเขามีให้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยว ตัวล้อนะคะ ตัวล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลย ตัวนี้ก็จะได้แม็กขอบ 16 นะคะ ของฮุนได ตัวยางนะคะ ยางก็จะเป็นของมิชลินนะคะ ดอกเต็มๆเลย เดี๋ยวเรามาดูปียางกันก่อนนะ ปียางนะคะ ปียางก็ได้ปียางปี 22 ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ข้อมูลตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันภายในก่อน แล้วภายในตัวรถนะคะ รถเข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ จอเดิมนะ จอที่ติดตั้งมาจากศูนย์เลย แล้วก็เป็นกล้อง 360 องศานะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 170,000นะคะ ตามระยะเลย แอร์แบ็กก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ เกียร์ออโต้ เล่น USB ได้นะ ใส่บลูทูธได้เนได้นะคะ แล้วก็ สามารถจอลิงก์ข้างหลังได้ด้วย ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นกระจังตั้งที่ประตูติดตั้งมาจากศูนย์นะคะ ตัวนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ จอกลางเรามีให้ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มก็จะเป็นเบาะนะคะ เบาะ VIP ที่เขาติดตั้งมาเพิ่มตัวนี้นะคะ ปรับได้นะคะ ปรับได้เลย นี่ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ แล้วก็ม่านนะคะ ม่านตัวม่านนะคะเขาก็ติดตั้งมาเพิ่มด้วย ไฟในนะคะ ไฟในเก๋งก็สว่าง แล้วก็แอร์ปรับอุณหภูมิได้ข้างหลังเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถข้างหลังเขาจะเขียนเลยรุ่น Deluxe แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์นี่เขาก็จะติดตั้งมาให้นะคะ จากศูนย์ ตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มยี่ห้อนี้ก็เป็นฟิล์มที่เกรดค่อนข้างจะดีที่สุดของตัวฟิล์มเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันนะคะ ฝาท้าย ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายตัวนี้ก็ยังเป็น manual อยู่นะคะ เบาะสามารถเลื่อนนะคะ เลื่อนใส่ของได้นะคะ พับได้ข้างหลัง แล้วก็อันนี้เขาก็จะติดตั้งมาเพิ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้วยข้างหลังนะคะ ฝาท้ายเรามาดูฝาท้ายกัน รถสวยไม่สวยดูยังไง รถหน้าหลังเดิมนะคะน่าดูเลย ตะเข็บนะคะ ตะเข็บน็อตนะคะ น็อตก็ไม่มีขยับเลยนะคะ น็อตเดิมเลยนะคะ ฝาท้ายเดิมๆเลย โอเค ฮุนได เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ห้องเครื่องตัวฮุนไดนะคะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะของฮุนไดนะคะ ตัวนี้จะได้เครื่อง A2 นะคะ นี่เลยเขาจะขึ้นเลย A2 นะคะ เขียนเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 16 วาล์วแล้วนะคะ ฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงก็ เดิมๆเลยนะคะ กันความร้อนก็ยังอยู่ น็อตนะคะ น็อตตะเข็บก็ยังอยู่นะคะ ตัวรถฮุนไดตัวของเรานะคะ รุ่น Deluxe ปี 17 ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 838,000 นะคะ ตัวรถตัวนี้จะดีตรงที่ว่าได้เบาะ VIP นะคะ นั่งสบายนะคะ ภาษีต่อปีก็ไม่ได้แพงก็อยู่ที่ประมาณ1,900 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจนะคะ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดได้เลยนะคะ หรือติดต่อเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะ 0880164554 รถตู้ใช้งานที่ไปทางครอบครัวได้แนะนำคันนี้นะคะ อีกคันหนึ่ง